เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย กด F <laughs> เนียนเฉย <laughs> ที่ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เฟรม แปดสิบ เฟรม เก้าสิบ เฟรม นิ่งๆครับ เปี้ยงขุนแผนฟ้าฟื้นร้อยเฟรมครับผมโอ้โหเล่นได้ดีเลยทีเดียวนะครับเล่นดีมาก นี่เดินหัวแตก มาต่อกับ FiveM เลยนะครับปรับเป็น Full เอช ดี Very High ทุกอย่างเลยครับปรับมาตรฐานเดียวกันหมดเลยนะครับกับการ์ดจอ สี่ศูนย์หกศูนย์ ที่ adpok Test นะครับไม่ว่าจะเป็น ไอ สาม Ryzen ห้า ไอ ห้า อะไรพวกนี้ปรับเหมือนกันหมดนะครับนะครับ frame rate ที่ทำได้ก็ร้อยเฟรม ตื่นหัวแตกครับ ร้อยเฟรมอุ้ยสาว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 มาจากไหนเนี่ยหลงวะเนี่ย นะครับ ร้อยเฟรมอยู่คนเดียว นะหันมานี้เฟรมน้อยหน่อยเพราะว่าตรงนี้มี mod เสริมนะครับแล้วก็มีสาวๆเนี่ย ถ้าแบบมาที่โล่งๆก็ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ เฟรม นะครับสามารถเล่น ทู เค ได้สบายๆเลยตัดต่อ stream ได้ครับผม โอ้ยสะดุดรักสะดุดรักสะดุดรัก นี่ครับเอ้ยเล่นลื่นนะ ดูดิ เฟรมไม่กระตุกเฟรมไม่กระชากนะครับถ้าใครอยากปั่นเฟรมได้สูงกว่านี้นะครับถ้ามีงบก็เพิ่มเป็นสักพันกว่าบาทอัปเกรดเป็นตัว ไอ สาม เจ็ดสิบสาม หรือว่าเพิ่มสักประมาณ สองพัน บาทอัปเกรดเป็น ไอ ห้า เจ็ดสิบสอง จะปั่นเฟรมได้สูงกว่านะครับแต่ถ้าแบบใครมีงบจำกัดจริงๆก็ดูเป็น ซี พี ยู Ryzen ห้า สี่พันห้าร้อย ตัวนี้ก็ได้นะครับเล่นได้เหมือนกันแต่ frame rate อาจจะต่างกันสักประมาณ สิบถึงยี่สิบ เฟรมนะครับเพราะว่า ตัว Intel เนี่ย มัน ข้อดีก็คือเก่งในเรื่องของการปั่นเฟรมอยู่แล้วนะครับแล้วก็ในเรื่องของเทคโนโลยี นะครับก็ ทำให้ปั่นเฟรมได้สูงแล้วก็ในเรื่องของ cache ซี พี ยู ที่มีความจุเยอะกว่า Ryzen ห้า สี่พันห้าร้อย ผมซึ่ง cache ซี พี ยู เนี่ย Ryzen ห้า สี่พันห้าร้อย มีถ้าจำไม่ผิดประมาณแปดมั้งครับประมาณแปด เอ็ม บี แต่ของฝั่ง Intel สิบ เอ็ม บี up นะครับก็จะช่วยให้การ เล่นเกมเนี่ยเฟรมสูงขึ้นนะครับแล้วก็การเปิดหลายๆโปรแกรมสลับหน้าจอไปมาเนี่ยจะได้เปรียบกว่านะครับถ้า ซี พี ยู มี cache เยอะ นะอ่ะเดี๋ยวมาลองปรับเป็น ทู เค ให้ดูครับ อ่ะ ทู เค เล่นได้นะผม ทู เค ก็เล่นได้ ได้ประมาณร้อยเฟรมครับการ์ดจอก็ดีดมาประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย กด F <laughs> เนียนเฉย <laughs> ขอโทษขอโทษขอโทษเดี๋ยวแฟนก็ตีอีก เอาล่ะประมาณนี้เลยครับเดี๋ยวเราไปทดสอบเกมอื่นกันบ้างครับเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้ adpok ทำครั้งก่อน adpok ชี้ชี้สเปคคอมนะเออเนี่ยอ่าวันนี้กำลังดี
ทำอะไรเนี่ย
อ่ะประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูเกมอื่นกันครับมาลองทดสอบเกม Call of Duty Warzone กันเลยนะครับปรับเป็น Full เอช ดี กราฟิกปรับ Extreme ดี แอล เอส เอส ปรับในโหมด Quality นะครับ นี่ frame rate ที่ทำได้ครับผมอยู่ที่ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เฟรม ก็ถือว่าพอได้อยู่นะครับแต่บางช่วงก็มีประมาณหกสิบต้นๆด้วยนะเนี่ยตรงเนี้ย การ์ดจอ run ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นปกติเลยนะครับเพราะว่าพลังการ์ดจอแรงมากแต่ adpok แนะนำนะ ถ้าแบบหางบมาเพิ่มได้เนี่ย adpok แนะนำให้ใช้เป็น ซี พี ยู ขั้นต่ำสัก ไอ สาม Gen สิบสาม ไอ สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง ศูนย์ เอฟ หรือเพิ่มอีกสักประมาณ สองถึงสามพัน เนี่ยอัพเป็น ไอ ห้า หนึ่งสองสี่ศูนย์ เอฟ มันจะ read frame rate ได้ดีกว่านะครับ ถ้าเทียบกันนะ กับ Intel ที่ adpok แนะนำเนี่ย ไอ สาม Gen สิบสาม กับ ไอ ห้า Gen สิบสอง เนี่ย ปรับประมาณเนี้ย frame rate Intel จะได้ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ เฟรมเลยนะครับบางช่วงถ้าเป็น ไอ ห้า ก็มีแตะร้อยเฟรมนะครับสามารถไปดูรีวิวเปรียบเทียบในช่อง adpok ได้นะครับ เพราะว่าตัว ซี พี ยู Ryzen สี่พันห้าร้อย เนี่ย clock speed มันสูงก็จริงครับผมแต่เทคโนโลยีพวก cache ความจำ ซี พี ยู ต่างๆมันน้อยกว่า นะครับมันก็เลยทำให้ frame rate ที่ทำได้ไม่สู้ ฝั่ง Intel นะครับแนะนำถ้าแบบใช้กับการ์ดจอพวก สี่พัน ซีรีส์ก็แนะนำเล่นเป็นพวกรุ่นใหม่ๆไปเลยถ้าเป็นฝั่ง Ryzen ก็เป็นพวก ห้าพัน ซีรีส์ เจ็ดพัน ซีรีส์อะไรพวกเนี้ยนะครับถ้าเป็น ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี เนาะถ้าเป็น Intel ก็ ตั้งแต่ตัว ไอ ห้า Gen สิบสอง ไอ สาม Gen สิบสอง ขึ้นไปนะครับแต่ถ้าแบบเออใครมีงบจำกัดก็จริงก็ดูเป็นตัว Ryzen ห้า สี่พันห้าร้อย ก็ได้นะครับแต่บางบางทีการ์ดจอตัวเดียวกันเนี่ย frame rate อาจจะไม่ได้ เท่ากับ ซี พี ยู ที่ adpok แนะนำเนาะอ่ะเดี๋ยวเราจะไปทดสอบเกมอื่นกันเดี๋ยวลองยิงกันสักหน่อยกันดีกว่า เอ้าเพื่อนฉันนี่หว่า เนี่ย adpok รู้ไหมกว่ากว่าที่ adpok จะ test สเปคนี้ได้ adpok ลองผิดลองถูกไปเกือบชั่วโมงนะครับ เพราะอยากรู้จริงๆว่าเอ้ยไอ้ Ryzen สี่พันห้าร้อย เนี่ยมัน จับคู่กับการ์ดจอ สี่ศูนย์ศูนย์ มันได้ frame rate เท่านี้จริงๆเหรอก็น่าจะประมาณนี้แหละนะครับได้ประมาณ ห้าสิบหกสิบ เฟรมแต่ถ้าแบบเอออยากได้เกินเจ็ดสิบก็ ไปปรับให้มันเหลือสัก Ultra ก็ได้นะครับแต่นั่นแหละเนาะ adpok ก็แนะนำคือการ์ดจอมันมันแรงมากนะการ์ดจอมันแรงมากแต่พอมาจับคู่กับ ซี พี ยู Ryzen ห้า สี่พันห้าร้อย มันก็เลยแบบทำได้ประมาณนี้นะครับไปเดี๋ยวเราไปดูเกมอื่นครับต่อมาก็ทดสอบเกม Hogwarts กันเลยนะครับปรับโคตรโหดครับผม Ultra ครับนี่ Ultra Ray Tracing on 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 Ray Tracing Quality ปรับ Ultra นะครับไม่ได้ปรับ High นะครับปรับเป็น Ultra เลย สุดทุกอย่างครับ เปิด Frame Gen นะครับ ดี แอล เอส เอส ปรับในโหมด Quality นะก็คือความละเอียดภาพยังสูงอยู่แล้วก็ frame rate ได้ที่ลื่นแต่ถ้าปรับเป็น balance frame rate จะสูงก็จริงแต่ภาพมันจะเบลอหน่อยนะครับ adpok เลือกที่จะปรับเป็น Quality มากกว่าไม่ไม่ค่อยแนะนำให้ปรับเป็น balance ไม่ค่อยแนะนำให้ปรับ Performance นะครับแต่ก็แล้วแต่คนนะครับ อ่ะเลือกที่จะปรับได้เลยแต่เนี้ย adpok ว่ากำลังดีครับภาพ ยังคมชัดสวยงามอยู่นี่ครับ frame rate ที่ทำได้ก็เก้าสิบเฟรม เก้าสิบเฟรมถึงแปดสิบเฟรมเลยทีเดียวถือว่าเยอะนะครับถ้าเทียบกับ Warzone เนี่ย Warzone ปรับสุดไม่ได้ขนาดนี้นะครับปรับสุด Warzone Extreme ได้แค่ประมาณห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบเฟรมเท่านั้นเองนะครับจับคู่กับ ซี พี ยู Ryzen ห้า สี่พันห้าร้อย แต่เกม Hogwarts เอ้ยถือว่า เป็นมิตรกับ Ryzen ว่ะถือว่าน่าประทับใจตอนแรก adpok ก็ เตรียมใจไว้แล้วโอ้โหแม่ง Warzone ยังได้ขนาดนี้เกมอื่นแม่งจะรอดปะวะเนี่ยแต่พอมาลองปุ๊บเฮ้ย โอเคอะแจ๋วเลยแปดสิบเฟรมเก้าสิบเฟรมนิ่งๆครับ อาจจะมาลองล่าหมาป่าดูสักหน่อย นี่ นี่ครับ เปียง โอ้ ทำได้ดีครับ ไป มือแต่ไปลองสัตว์ skill กันหนักๆดูหน่อย กวาง ตัวนี้ป๊อกก็ล่าไปแล้ววันก่อน นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้น่าจะมี ผีอยู่นะครับ อ่าเจอแล้วเจอแล้ว ปึ๊บ อ่ามีแบบมีกระตุกบางช่วงนะครับเพราะว่าเกมฮอกวอตส์เนี่ยมันค่อนข้างกินแรมเลย อืม นี่ครับเออยังอยู่ที่โอ้ยโอ้โหหน้าสั่น แปดสิบเฟรมเก้าสิบเฟรมครับยังได้อยู่โอ้ยหลบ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  เปี้ยงขุนแผนฟ้าฟื้น โอ้ยหลบหลบหลบ เออ นี่ครับโอ้โหโดยรวมแล้ว ได้สบายสบายครับลื่นหัวแตกภาพ ภาพที่ได้ก็ยังสวยอยู่ อืม ไอผีนี่มันจู่โจมเร็วมากครับทุกคน โอ้โห นี่หลบหลบไม่ทันนี่คือเลือดหายไปครึ่งหลอดนะ นี่ครับ ไอ ทดสอบ skill ต้องห้ามสักหน่อยเอาแม่งตายตายตายได้ไงวะ ลบลบลบเอาไปไหนแล้ว อ๋อตายหมดแล้วนะครับ โอเคครับผมเกม Hogwarts ตามนี้เลยเล่นได้ สบายหายห่วงครับมาต่อเกม Cyberpunk ที่ขึ้นชื่อในเรื่องของการกินสเปคคอมกันเลยครับโอ้โหความละเอียดปรับเป็น ทู เค นะครับ สองห้าศูนย์คูณหนึ่งสี่สี่ศูนย์ กราฟิกปรับ Ultra ครับผมนี่อะไรปรับสุดได้ปรับสุดนะครับแล้วที่สำคัญเปิด Ray Tracing Ultra ด้วยดูดูโคตรโหด แล้วก็เปิด Frame Gen นะครับ ดี แอล เอส เอส ปรับในโหมด balance นี่ ไป นี่ครับโอ้โหเจ็ดสิบเฟรม เล่นลื่นๆเลยครับ เห็นไหม สบายหายห่วงเล่น ทู เค ได้ อ่ะทีนี้มาลองปรับเป็น Full เอช ดี กันบ้างดีกว่าเพราะคนที่ประกอบงบนี้ส่วนใหญ่ก็น่าจะไปเล่นเล่นเป็น Full เอช ดี กันเนาะอ่ะ Apply ครับ ร้อยเฟรมครับผมอันนี้ในในโหมด balance นะโหมด balance ที่ บอกไปก็คือถ้า balance เนี่ยเฟรมจะสูงแต่ภาพ จะลดความละเอียดลงนะครับแต่ถ้าเราปรับจาก balance มาเป็น Quality เฟรมจะต่ำลงหน่อยแต่ภาพเนี่ยจะ ลดความละเอียดน้อยกว่า balance นะครับ adpok ชอบปรับประมาณนี้ภาพมันจะได้แบบดูชัดอยู่แล้วก็เฟรมก็ไม่ได้แย่นะครับเนี่ยครับเก้าสิบเฟรมแต่มันจะลดลดลงมา จากร้อยเฟรมเหลือประมาณเก้าสิบเฟรมก็ถือว่าดีนะครับก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนเนาะว่าต้องการแบบ ปรับกราฟิกระดับไหนนะครับนี่โอ้โหเล่นลื่นเลย มีเกมเดียวที่adpok รู้สึกว่ามันแปลกๆก็คือ Warzone สอง นะครับ เออทำเฟรมได้ แบบ รับไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่นะครับแต่เกม Hogwarts เนี้ยเกม Cyberpunk เนี่ยโอ้โหถือว่าทำได้ดีครับทำได้ดีเลยกับสเปคนี้แต่ Warzone สอง คืองงมากไม่รู้มันเป็นอะไรนะครับปรับสุด frame rate อยู่ประมาณ ห้าสิบหกสิบ เฟรม เฉพาะที่ผมใช้อยู่กับ Ryzen ห้า สี่พันห้าร้อย นะครับอืมแต่ถ้าเป็นพวก ไอ สาม Gen สิบสาม ไอ ห้า Gen สิบสอง อะไรยังยังยังไม่เจอนะครับ อ่ะโอ้โหเล่นได้ดีเลยทีเดียวนะครับเล่นดีมาก เล่นลื่นเอ้ยอันนี้อะไรอ่ะ เอ้า เกมเหรอร้านเกม เอ้าไม่ใช่ เข้าไปไงเนี่ย เฮ้ยอยากเข้าไปจังกดไงวะ นี่ นี่แน่แล้วก็ถล่มเลยนี่ โอเคครับผมประมาณนี้เลย นี่ มาต่อเกม พับจี เลยนะครับปรับ ทู เค แล้วก็ความละเอียด Ultra ครับ frame rate ที่ได้ก็ร้อยเฟรมการ์ดจอ run เต็มที่ นี่เล่นได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรื่องเงาลมใครวะ เล่นได้ลื่นไหลแน่นอนครับ ดู ด่านใหม่ด้วยนะเนี่ยด่านอะไรวะเนี่ย ภาพสวยคมชัดครับ โอ้ บาดตาบาดใจ เอาแค่นี้แหละเอาแค่นี้แหละ สองลูกเลยสองลูกเลย อะไรไหนวะเก็บไว้หมด อ่ะเดี๋ยวมาลองปรับเป็น Full เอช ดี กันบ้างครับ มา สองร้อยเฟรมไหมเนี่ย อ่ะ Full เอช ดี อยู่ประมาณ แปดสิบเก้าสิบ เฟรม อือ โอ้โหโอ้โอ้มึน มึนนี่มันระเบิดมึนตัวนี้ นี่ครับเฟรมเหลือก็อยู่ราวๆนี้เลยครับผม เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย เฟรม เล่นได้สบายครับ ถ้าอยากปั่นเฟรมมากกว่านี้ adpok มองว่า พับจี เนี่ยเหมาะกับ ซี พี ยู Intel นะครับจะปั่นเฟรมได้สูงมากๆเลย ก็เริ่มต้นสัก ไอ สาม Gen สิบสาม ไอ ห้า Gen สิบสอง อะไรประมาณเนี้ยครับจะทำเฟรมได้ดีมากๆแต่ถ้าแบบเอ้ยมีงบจำกัดจริงๆตัวนี้ก็ได้ครับผมเพราะว่าจริงๆถ้ามันเกินหกสิบเฟรมนี่คือลื่นหัวแตกแล้วครับ โอเคเดี๋ยวเรา ปรับพวก view distance สักหน่อย อ่า very low very low นะครับ check to ultra view distance ultra นี่ก็ได้ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าเฟรมนะครับ ยิงหรือยังเมื่อกี้ยิงปืนยังยังเนาะ นี่เลื่อนหัวแตก โอเคครับตามนี้เลย